สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับ EP นี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งที่ใช้ภาพเสมือนจริงมานำเสนอเกร็ดรามเกียรติ์ด้วยภาพตัวละครจากจินตนาการที่สร้างสรรค์ขึ้นด้วยเทคโนโลยี AI ที่มีความสมจริงและสวยงาม มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เมื่อพูดถึงสตรีระดับมหาเทวี ก็คงจะเป็นใครไปเสียไม่ได้ นอกจากพระมเหสีของจอมเทพอย่างพระอิศวรและพระนารายณ์ ซึ่งอันดับหนึ่งเลยก็คงต้องเป็นพระอุมาเทวี พระอุมาเทวีเป็นมเหสีของพระอิศวร เป็นผู้ที่สาปหนุมานให้มีกำลังลดลงครึ่งหนึ่ง โทษฐานที่บุกรุกเข้าไปหักกิ่งไม้เก็บกินผลไม้ สร้างความเสียหายให้กับสวนของพระนาง ซึ่งจะพ้นคำสาปก็ต่อเมื่อพระรามลูบหลังจรดหางจึงจะมีกำลังกลับมาดังเดิม ซึ่งก็ได้กล่าวไว้ในรามเกียรติ์ EP ที่ 8 นะครับ กำเนิดหนุมาน ส่วนอีกตอนหนึ่งที่กล่าวถึงพระนางอุมาเทวี ก็ตอนที่ทศกัณฐ์ขอพระนางจากพระอิศวรเป็นรางวัลที่ช่วยยกเขาไกรลาศกลับมาตั้งตรงได้ แต่สุดท้ายก็ต้องเอากลับมาคืน เพราะเมื่อสัมผัสกายของพระนางอุมาแล้ว ทศกัณฐ์ก็จะรู้สึกร้อนเหมือนถูกไฟไหม้ จึงต้องขอนางมณโฑไปแทน สำหรับมหาเทวีอีกคนหนึ่ง เป็นมเหสีของพระนารายณ์ ซึ่งก็คือพระนางลักษมีเทวีนั่นเอง พระลักษมีอวตารมาพร้อมกับพระนารายณ์ เกิดเป็นนางสีดาที่กรุงลงกา ส่วนพระนารายณ์มาเกิดเป็นพระรามที่กรุงศรีอยุธยา ในเรื่องรามเกียรติ์ไม่ได้กล่าวถึงบทบาทตอนที่เป็นพระลักษมีมากนัก หลักๆก็จะเป็นเรื่องราวหลังจากที่อวตารมาเป็นนางสีดา สำหรับในบรรดามเหสีของเทพระดับสูงที่เราคุ้นเคยกัน นอกจากพระอิศวรและพระนารายณ์แล้ว ก็ยังมีพระอินทร์และพระพรหมอีกนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะขอกล่าวถึงมเหสีของพระพรหมก่อนนะครับ ส่วนพระอินทร์มีมเหสี 4 คน เพื่อไม่ให้คลิปยาวไป ขอแยกไปกล่าวถึงต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับ มเหสีของพระพรหมชื่อพระสุรัสวดี ตามบทละครรามเกียรติ์ไม่ได้กล่าวถึงบทบาทของพระสุรัสวดีนะครับ จะมีกล่าวถึงก็แต่เพียงการเปรียบเปรยความงามกับพระนางเท่านั้น ซึ่งก็คงต้องมีความงามเป็นอย่างมาก ถึงกับต้องเอามาเปรียบเทียบให้เห็นภาพ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่ายังมีผู้ที่สวยงามกว่าพระนางลักษมีและพระสุรัสวดีอีก ถึงโฉมองค์อัครลักษมี พระสุรัสวดีเสน่หา สิ้นทั้งไตรภพจบโลกา จะเอามาเปรียบไม่เทียบทัน ท่านคงสงสัยนะครับว่ายังมีสวยกว่านี้อีกเหรอ แล้วเป็นใครกัน ไม่ใช่นางสีดานะครับ นางผู้นั้นก็คือสุวรรณอัปสร ท่านอาจจะยิ่งสงสัยเข้าไปอีกนะครับว่าเป็นใครไม่คุ้นชื่อเลย เดี๋ยวมาเฉลยกันครับ เราไปฟังบทพรรณนาความงามกันก่อน เหลือบเห็นสตรีวิไลลักษณ์ พิษพักผ่องเพียงแขไข งามโอษฐ์งามแก้มงามจุไล งามในเนตรงามกร งามถันงามกันงามขนม งามองค์ยิ่งเทพอัปสร งามจริตกิริยางามงอน งามเอวงามอ่อนทั้งกายา ถึงโฉมองค์อัครรัศมี พระสุรัสวดีเสน่หา สิ้นทั้งไตรภพจบโลกา จะเอามาเปรียบไม่เทียบทัน บางท่านอาจจะพอนึกออกแล้วนะครับ คนที่พรรณนาความงามของนางก็คือนนทก ซึ่งก็ต้องบอกว่าคงไม่ได้พูดเกินจริง เพราะใครที่เข้ามาเฝ้าพระอิศวร นนทกก็เคยเห็นมาหมดแล้ว เพราะคอยรับใช้พระอิศวรที่เขาไกรลาสมาช้านาน เพราะฉะนั้นก็คงต้องสวยขนาดนั้นจริงๆ แต่ถ้าว่านางสุวรรณอัปสรผู้นี้ไม่มีตัวตนจริงนะครับ เพราะเป็นร่างที่จำแรงของพระนารายณ์มาหลอกนนทก ซึ่งก็ต้องบอกว่า แหม แปลงซะสวยกว่าเมียตัวเองอีก ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับความงามในระดับ3โลก เอาไว้โอกาสหน้าจะพาท่านผู้ชมไปชมความงามของนางฟ้าทั้ง6ชั้นฟ้ากัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ